เอากราบทักทายสบายดีและก็สวัสดี FC ทุกคนนะสบายดียามค่ำทุกคนเลย มื้อนี้ตอนค่ำมื้อนี้กะนี่มาเบิ่ง เหวก่อนซ่อมแซมเหวนะว่าสิไปปัก ว่าไปใส่หนูพุกทุกคนเลยพุ่นละบอนพุโง่พุ บอนคอยเลี้ยงโง่พุ่นน่ะโซนนั้นพุ่นน่ะโซนเจ้าพุมันเป็น ป่าหญ้าควายโอนนะ ป่าหญ้าหวานคือหญ้าหวานนะหญ้าควายโอนนั่นแหละ ไปเบิ่งก่อนไปปักไปหาปักเบิ่งด้านหนูนะไปกะ เดี๋ยวมันค้ำเพราะว่ามันค้ำนะตอนนี้นะต้องเอาโคมเต็มโคมเต็มไปนะต้องไต่โคมใส่มันนี่นะ แล้วก็ ใส่อันนั้นใส่จันก่อนนี่จันปลาเย็นนะไปใส่จันปลาเย็นปลาไหล หรือบางคนเอิ้นนะตะโล อันนี้นะตะโลใส่ปลาเย็น ตาจีนเอิ้นตะโลอันนี้ <laughs> เอิ้นมีคือหมูตาจีนเอิ้นตะโลแต่เขาเอิ้นตะโลนะ ถือว่าจันปลาไหลจันปลาเย็น เดี๋ยวอันนี้ใส่ที่หลังอันนี้ทุกคนเลย เดี๋ยวนี่นะมาแต่ใส่เหวก่อนใส่เหวยาแล้วก็ คอยต้องไปผู้โง่นะ ไปหาผู้โง่ก่อนมาอย่างใส่นะนั่นค้ำนั่นนี่ไปผู้โง่แล้วก็ไปปักเหวผม เหวก็เป็นเหวโมงโลดนะเห็นแล้วเบ้าใส่ถือหนูพุกทุกคนเลยหนูพุกได้หลายตัวอยู่บนเรา นี่ก็เป็นเหวยางมะกะทุนแน่ นี่ก็เป็นเหวโมงโลดไปเส้มปักปักปักไว้แล้วก็มื้อเช้าไปลุ้นทุกคนเลย แต่ว่า อันนี้นะ ไปใส่อยู่ห้วยผู้ห้วยที่คอยกันกับปูข่ายที่แล้วนี่นะ ไปเบิ่งน่าจะมีปลาเย็นอยู่เดี๋ยวหากับปูแดงมาใส่เลยกะ ได้ลงไปเลย ลงไปพุ้นละห้วยพุ้นละ เดี๋ยวขากลับมาก่อน ขากลับมาแต่ใส่เหวก่อนแล้วก็ไปใส่ห้วยพุ้นมื้อนี้หากินทั้งบกทั้งน้ำนะมื้อเช้าจะมีลุ้น เพราะว่าถ้าลุ้นน้ำบ่ได้ก็ลุ้นทั้งบก ขามีสองในลุ้นมื้อเช้าโอเคทุกคนตอนนี้ก็ค่ำละพุ้นละไปพบเดอยู่บอนคอยผู้โง่พุ้นเลย อยู่บนพุ้นละป่าหกป่าเล่าพุ ป่าหญ้าพุ้นละเดี๋ยวไปหาด้านหนูก่อนปักปักเหวแล้วก็สีเผากลับมาใส่จันปลาไหลต่อนะเดี๋ยวมื้อเช้ามีลุ้นหลายอันทุกคนไปโอเคทุกคนตอนนี้ค่ำละ พบเดี๋ยวอยู่พุ้นแล้วบนนี้บนปัก อันบนปักเหวหนูพุก ไปเลยบัดนี้ นี่ทุกคนป่าหญ้าแถวนี้แหละคอยมาใส่เหวนะ แต่งูอยู่นี่แหละเดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งเหวก่อนนะงูอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวไปใส่เหวก่อนยังมาปูงูนะ นี่ มาพูดแถวนี้แหละใส่ปุ๊ป่าปุ๊ ทุกคน ใส่ตามด้านมันนะเห็นแล้วด้านมัน แต่ใส่ต้อง เฮ็ดโกโก้ใช่นะเดี๋ยวมันที่ทึกขึ้นเอา เห็นด้านมัน ใส่นี่เลย ด้านเก่งนะทุกคน ใส่ตามด้านมันนะ ป้อนไม้ลงไปนี่เลย ใส่ไก่มันจะขึ้นนั่นนี่ลักนะ ได้มันนะ มันจะมืดๆนึงทุกคนนะผักมันก็ ใส่หลังนึงหลังนึง นี่เรียบร้อยนี่ หลังนึงกดใส่แล้วเรียบร้อยเลยนี่คนไปมันนี่ ไปเชื่อบางด้านก่อนขับน้ำมืดเลยตอนนี้เนี่ย ว้าตั้งแต่โคมทุกคนเลย เสื้อแห้วหนูกะ เสื้อได้หลังเดียวนะเพราะว่ามันมืด หาด้านดูบ่เห็นก็เลยกลับมาแล้วก็ ไปหาขุดกระปูมาใส่ บางลั่นหรือว่าจันปลาเย็นนะจันปลาไหล นี่ สามลางไปพุละใส่โห้ยไปทุกคนเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา มืดได้มืดแห้งแล้ว ประมาณ7 โมง 8 โมงแล้วตอนนี้ ยางก็จะล้มละ ไปคนตอนนี้ ลงน้ำก่อน หนาวแล้วลมก็อากาศเย็นขนาดเลย ลงไปกันเจ้าว่า จังมันจังเนาะ ลงไปโห้ยไปแล้ว โชคหน้าหนาวเลย เสียบางลั่นกันเลย โอ้ย เดี๋ยวมันก่อน ไป โตตามนี้แหละ มีหรือบ่มีก็ได้ มึงไงยังเลย ปลูกข้าวนี่ แต่ข้ามาอีกเอานะ สองโตสามโตก็ลอยดิ นี่หมดวางใช่เลยทุกคนใส่วางนี้แหละ ตรงนี้นะใส่นะ นี่ จะรู้วางนี้เลย ตั้งเฉยเลยคนกับโมเคยเชื่อนะ ตั้งหรือโน่นดอกตั้งเฉยเลย มันเคยเชื่อเลย เชื่อนี่แหละ ตัวนี้บางหนึ่ง ตัวนี้บางหนึ่งคนเลย มันเขาตั้งเยอะเลย ใส่นี่หลังนึงคนเลย ไม่เลิกอันนี้ ใส่นี่หลังนึงเลย เมื่อเช้ามาลุ้นน้ำกันทุกคนก็ได้สองหลังนะ ว่างๆมันนี่เลย น่าจะเขาตั้งไม่ใส่เพราะยังไม่เคยใส่นะ ตั้งมันนี้แหละ เพราะมันชื่อดีว่าตั้งนี้นะ จะน้ำไหลเลย เรียบร้อยไปยังเรือรางเดียวบนหลังสุดท้ายไปนี่ สักมือเดียวมองมาใส่ปลาทุกคนปลาหลายขนาดเดียวนี้ เจอนี่หลังนึงนะ ผู้เลย ผู้ ปลาลายกันนั่นเลย เพราะว่าผลมีตกหึงแล้ว ปลาได้ลายนะ คือผู้ทน คือผู้อ่ะ หลัง โอ้หาคนเชื่อเจอก่อน มาการปลาให้ได้รถนี่ คนเชื่อได้เรียบร้อยนะมันนี่ เจอนี่หลังนี่ เรียบร้อยมันนี่เอากินเชื่อนะ คุณมันผู้ นี่เรียบร้อยบัดนี้ หลังนี่ไปทุกคนมานี่ โอ้ยเอาวันนี้ก็แล้วทุกคนใส่กันนะ เดี๋ยวพูดละมื้อเช้าพบพอกันไหมทุกคนเลยมื้อเช้ามายาม อันนะมายามบางลั่น หรือว่า เรียกว่าเอิ้นว่ากับดักปลาเย็นมื้อเช้ามันมานหรือไม่มานนะ เอาเชื่อว่าสามหลางน่าจะขันมันมานก็คือว่า โอเคอยู่ไปมื้อเช้าพบพอกันไหมทุกคน มานี่ทุกคนแจ้งแล้วทุกคนสบายดียามเช้า เช้ากะตะเวนขึ้นแล้วเช้าก็ได้ <laughs> แต่ช่วยหน่อยนึงนะประมาณตอนนี้ตื่นมา แต่เช้าก็ตื่นนึงเข้าแล้วก็ไปเอางูอ้อนะแต่ว่า ยังเราพยายามจันที่เชื่อเมื่อคืนนี้ทุกคนเลย ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 เดี๋ยวพยายามจันก่อนไปลุ้นน้ำกันทุกคนว่ามันมานหรือบ่จันที่ใส่เมื่อคืนนี้นะ แต่ว่าข้อก็ยังไม่เคยใส่ในปีนี้นะได้ยิน เขาเว้าแต่ใส่ได้อยู่แต่ว่าลองใส่ลองเบิ่งเมื่อคืนนี้แต่ว่า ยังบ่ฮู้ได้ถือหรือบ่ถือนะไปทุกคน พยายามจันมานี่ ไปลุ้นน้ำกันเลยมันมานแล้วบ่ จันปลาไหลปลาเย็นไปเลยมานี่ บุละเมื่อคืนนี้ใส่มืดแล้ว เหี่ยวก็พยายามไปเอางูออกก็ยามบ่ถือในเหี่ยวด่างเดียวนะ บ่ถือเลยเดี๋ยวไปลุ้นเมืองจันทน์กับพุ่นละโหยพุ่นเลย นี่ทุกคน ลงมาโหยแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเราเลาะขึ้นไปพุ่นละ จันกับบ่ได้หลายจันสามด่างนะเลาะพุ่นเลย น้ำโหยก็ ใส่ได้ยามนี้นะ ใส่งาม เหมาะสมกับการหาอยู่หากินนะ นี่น้ำใสหาปูหาปลาก็ได้ เดี๋ยวสักมื้อสิพาทุกคนมาการปูการปลาอยู่นี่โอ้ยนี่ ถือว่าได้อยู่ เพราะว่าฝนมันหมดเลยเด้น้ำเลยใสนะ ฝนหมดเลย ป้าน้ำใสงามมาลีนี่ สุดยอดเลยน้ำ ใส งามนั่นเลยสำเวนน้ำนะใสนะ นี่เคยจะหอดแล้ว วังนี้แหละวังเขา เสื้อ นี่ใส่ บางลั่น บางลั่นหรือว่าจันปลาเย็นบ่แม่นบางลั่นนะ ตะโล <laughs> แต่ที่เอิ้นตะโลเขาชื่อนะ วังนี้แหละ จันเอิ้นว่าจัน จันปลาไหลเครื่องดักปลาไหล หน่อยตาเพิ่นย้ายผมเมื่อคืนนี้เอาไปไว้พุ่นละ โอ้เบิ่งก่อน มาแล้วว่าทุกคนนะแจพุ่นเลย น้ำกะใส่งามนะพอดีช่วงเช้าๆนี่ เอาบรรยากาศมาเลย หน้าตะเวนกับพุ่นละ มันผู้เชียงจักเขากะตะพื้ตะพื้อยู่เลย นี่ทุกคน อันนี้ ตาเพิ่นย้ายมานี่นะ เมื่อคืนนี้ หยาบมาก่อน งานบ่ ถือเลยทุกคนถือเลย ถือเชื้อได้หนึ่งตัวนี่ในนี่ไปเหยียบไรนี่ ถืออยู่ ต้องเอาพดอืบนะเฮ้ยมันตึบๆนิดนึงมันยังหมานทุกคนเลย มาแล้วมาแล้ว เบิ่งก้อนไข่มันก่อน โอ้มาแล้วมาแล้ว ปลาไหลชับน้ำมัน นี่ ลองเยี่ยมมันก่อน นี่หนึ่งตัวทุกคนนะอ่ะอยู่ไหนพวก กุ้งกระทึเนาะโอ้ เดี๋ยว มาเทาะอยู่เทงทุกคนเลยเดี๋ยวมาเทจะกระมังอยู่เทงพุ่นน่ะ ได้เลยหนึ่งตัวเคว้เลย ก็ อัดไปก่อนไปพยายามล้างไม้ไปนี่ หนึ่งล้างหนึ่งตัวนะรอเบิ่งลุ้นล้างนั้นเลย บางลางนะเขาว่านะบนเริ่มมีปลาไหลได้นะลางเดียวนะถึกแปดเก้าตัวก็มีเลย คอยได้ยินเขาเอาเขาเคยใส่มานะอันนี้กับโมเมนต์ของคอยนะ ยืมเขามาทุกคน ของในบ้านกองเพิ่นยืมมาเมื่อวานนี้ เพิ่นใส่เนี่ยถือมันเอาอยู่ภายเพิ่นนะ แต่คนมาใส่ก็ได้อยู่ตัวหนึงก็ได้ตัวหนึงนะ ไป ยามลางต่อไปบัดนี้ นี่ลางนี่ก็อืบคือเก่า คือเก่าคือเดิมนี่ นะน้ำก็ไหลอยู่โอ้ บรรยากาศงามๆนี่ทุกคนเลย ผมชอบเลย นี่ก็ใส่โคตรอึบเลยนะครับมันมืด คือบอก โอ้ ที่แต่กระปูทุกคนเลยกระปูค่าย ปลาไหลออกนะพี่ยักษ์ นี่ปลาไหลนี่มันถือแล้ว ที่แต่กระปูค่ายทุกคนเลย มันโตนะทำนี่ทุกคนเลย ใส่หม้องเจ้าได้ช่วงนี้น้ำใสแล้ว ใส่หม้องตากนี้นี่เลย เมื่อกี้นี้ ถือกระปูตัวเดียว ปลาเย็นบ่เข้านะเดี๋ยวมันบ่มีบ่ได้บ่ฮู้ มันมีก็น่าจะได้ครับว่า ปลาเย็น หลังสุดท้ายพุ่นละอย่าหลังต่อไปทุกคนนะ หลังสุดท้าย มันถึกอาจจะแสดงโอเคกันมันถึกอาจจะแสดงบ่ได้นะ นี่ หลังสุดท้ายทุกคนเลย แต่ว่าเสียงดังหน่อยนึงทุกคนเลยเจ้าปัด ยังอยู่นี่ตัดไม้ตัดหยังบ่ฮู้นะเสียงมันดังกระทึกนึงน้องอยู่ดินเจ้าพุ่นละนี่ หลังสุดท้ายในหลังนี้นะ มึงก่อน หลังนี้ น่าจะมาอ่านหลังนี้เพราะว่ามันอยู่หกนะหลังนี้ มึงก่อนนี่ จริงไหม โอ้ มาถืออย่างเลย ได้ตัวเดียวเท่านั้นโลด มันบ่มีปลาเย็นนะนี่บ่ถือ ตุ้มปลาเย็นกระยามไปที่ห้อยนะสามหลัง บ่มานทุกคนเลยมานี่ ได้ปลาเย็น หนึ่งโตนะ แต่ว่ายังบ่ฮู้เลยกับปูกับแป้งกะไปเทาะที่พุ่นละ คือปลาเนี่ยบ่ฮู้ดอกไปเทาะอยู่เถงบ่เทาะเถเบิ่งจักรซ้ำ นี่ ถือว่าโอ้บ่ปานใดมื้อนี้ บ่มานคนเลยได้ตัวเดียว น่าจะหามักโทนะต่ำออกไปนี่ หามักโทแล้วก็ปิ้งไป ปลาเย็นกินกับ เพราะว่าเอ็ดกินก็น่าจะแป้งกับเอ็ดกินเนี่ยนะเอ็ดกินก็ตับเดียวกะ พอกินอยู่ทุกคนเลยเดี๋ยวหาเก็บมักโทนี่ออกไปนี่นะ ไปมานี่เอาไปเทงไปละ ออกไปหาเก็บมักโทอยู่ในแคมกลางหน้านี่ แคมเหล่านี่น่าจะได้มักโทหลายอยู่ พอมักโทมีเก็บหลายมือเลยทุกคนเลย เก็บมักโทต่ำปั้นข้าวเสาเสียบสุดยอดเลยไปมานี่ ยาวๆหาเก็บมักโทก่อน ออกมาพี่แล้วข้างหน้าแล้วบัดนี้ เดี๋ยวหาเก็บมักโทก่อน เก็บมักโทต่ำปั้นเสาก่อน ใส่มักโทนี่แหละเป็นแรกเป็นง่ายทุกคนเลยแต่ละมือแต่ละเว้นก็ได้ เขาก็เริ่มเหมาะได้เขาก็ดิ เริ่มช้องแล้ว เดือนหน้าก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว โอ้ อ๋อต้นมักโทนะชูงนะทุกคนพูดนะ ปูดอยู่แม่นนะก่อน ถือว่าลายนะมักโท เบิ่ง พอได้ต่ำนี่ อยู่สูงเกินนะ เดี๋ยวแม่นเนี่ยมาแม่นแก้มาละ โอ้บ่ถึงมัน เดี๋ยวมาแม่นนะแม่นนะ ตัวกระปูดอยู่โถนะ เอาตัวต่ำนี่ก่อน อันนี้ ตัวต่ำโถ เก็บโถมาต่ำก่อนมาเนี่ย เอาพอได้ต่ำนะเดี๋ยว เก็บใหม่ นี่ เดี๋ยวตัวเราแก้แล้วก็เวกาทุกคนเลยนี่ เก็บกามันไว้นะเอาในมันเฮ็ดกาปีหน้า วันนี้มาแก้ไปตำนี่ นี่ พลึกเลย มานี่กัน เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำยาเดี๋ยวมาเก็บ ในมักโทนี่ไปเฮ็ดกาปีไว้ปีหน้าทุกคน มักโทนี่เป็นดกนะ จะได้สายพันธุ์มัน อันนี้ มานี่กัน โอ้ สุดยอดเลย นี่ เยอะกว่า จึบจักนะ ตายดิโต กำใหญ่หนึ่งเลยเก็บแป๊บเดียวได้กำหนึ่งทุกคนเลย นี่ป่านี้แห่งหลาย มาป่านี้แห่งหลายเลย มืดเลยนะ โทมันเป็นโชคนี่ น้ำหมอแห้งก็โทเป็นทุกคน น้ำหมอมันตกแห้ง เก็บโทให้ต่ำปันเข้ากัน ต่ำปันเข้าจะได้ไปหาไล่ต่อนะมันนี่ ไปไล่กับนายพันกองมัน นี่กำหนึ่งเลยดู นี่แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเก็บมันมือก่อนอันนี้ พอแล้วทำไม ปันเช้าทำนี้ก็พอแล้วถือว่าได้หลายแล้ว
ไม่ได้ยิง ยิงไม่ได้
โอ้แต่แม่นตื่นนะ
มันโต
แต่แม่น
โอ้
นอนสบายป่ะคืนนี้นะ
โหพอ
นอนไม่รับ
ถือตัวเดียวเท่านั้นโลโก้ไว้แต่จีเลย
นี่ตัวนี้ก็เน้นได้กว่าตัวเดียวก็รีบได้โต
ในตัวเดียว
เห็นว่าเลยเลยได้ลายครับเลย
โย่
มันนั้นมันมี
สามตัวกะสามลังกะเก้าตัว
มันเชื่อพาย
ได้ลายไม่ได้เลย
เชื่อพายได้เลยเชื่อพาย
กินได้พักหนึ่ง
กินเดี๋ยวเลย ระวังกลางเด้อ
รักโทษเขาไง
ระวังกลางได้ เมียไปชอบได้กลางนะ
นึ่งเข้ากัน
ฮะ
กบอีกแล้ว
เท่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 
พอจิ๊บไปยอด
เอ็นไปแล้วเวียนไปเย็นเดี๋ยวเราก็ลุบเลย ตีก่อน
มาเดี๋ยวไปจะค่อยลุ้นอยู่ได้
เบิ้งเดี๋ยวนี้
อ้าว
ว่าอินเดี๋ยวหมด
แล้วจ้า
มันเฮาเนี่ยเลิกก่อนกิน
ไอ้ปลาตัวนึงนะอ่ะ
ปลากระเดิดตัวหนึ่ง
ก้อนขี้หินต้องลายถือก้อนหินมาเจ้านักไม่แว่อันนี้ซื้อ ฟองเฮ็ดแล้ว มันมีไฟบ่
หอยหอยพวกเป็นแบบนั้น
จะได้ หลังที่หลังสุดท้ายป่ะนี่
กระปูเลย แต่ละอัน
เออไปละ
ไอ้ตกแล้วปาปิกาจับได้พยานนะ
กระปูป่าแต่ละอันอันละโต
นี่ นี่โอ้แต่ญาติเนาะ
อันละตูเนาะ
นี่ ปลาไหลน้อยตัวนึงก็ลามกินนะ มีอะไรได้กินอยู่หรอมันนี่นะ ถือว่าเขาจะแป้งกันนึ่งกระปูกับต้นกบแน่ ก็ตำมาโทเนี่ยนะ เดี๋ยวจ้วก่อน ล้างแล้วก็ไปพักเป็นตอนลามแซ่บๆนะมันนี่ ปลาไหลเลือดลายปลาไหล มีแต่เลือดทุกคนเลย มันถือน้อยโตไม่จักในเฮ็ดในกินนะไปพักก่อนไหม ตักก่อน อ๋อ นี่มาพักก่อนเทียม ลงไปหนึ่งโห พักนี่ พอเลือดใบตู้ หั่นก่อน อ๋อตัวยอดหอมทอดแล้วแม่นเลย หอมเลย ตะไคร้นี่ ลงไปครับ หอมมาเลย หอมไหมเนี่ย ข่าครับก่อน พริก กินได้มันพริกอ่ะ
กินได้
ผัดเผ็ดพริกได้
ฮะ
ผัดเผ็ดปลาไหลกระบัง
อืม
เคยกินบ่
นั่ง นั่ง
ผัดเผ็ดปลาไหลกระบัง ทุบเอานะพริกอะเฉียบ เรียบร้อยบัด นี่ใส่เกลือลงไปนิดนึง คนก่อนไป เรียบร้อยบัดนี่ มาเอากระบังก่อน ปลาไหลยับกระบัง หลามหอมหลามนะหอมแซ่บ ยอดเลย แค่มือหานะ นี่เดี๋ยวเรียบร้อยบัดนี้ก็ได้มาค้างก่อน ค้างที่เตาก่อน เดี๋ยวเอา ใบนะใบกะเพรามาอัดปะมันนะอัดปะมันไว้ เดี๋ยวมันสุกก่อนใบกะเพรามาอัดปะมัน ไปตรวจเลยอัดโหมนะ ไป ตรงนี้เลย
ใบกะเพรานี่ก็ไม่มากก็คือได้มากขายกันได้
มาไก่มาแต่พูละไปแกงกระเบา นี่คนน่าจะชุกแล้วก็มิดเสียงพดแล้ว ปรุงก่อนไปนี่ ปรุงก่อน มีได้เหมาละ โอ้ วะเลย
กินเหล้ากวาง
ลูกพัดโหอยู่เลยอยู่ตกลงมาเลย
มาไป ทุกคนพาเข้ากระโจมมาเรียบร้อยนะ
นี่
โทษกับชะแป้งมันต่ำโทษนะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
แต่โทษแป้งมาตามนะเพิ่ง
ดีน่าแซ่บแซ่บ
ชิมด้วยสิสีมือจะแป้งใช่บ่ ใช่บ่
เด้อพี่น้องเด้อข้าวเช้าน้ำเดียวเนาะ
ใช่อยู่
แซ่บบ่
แทบล่ะผมว่าแทบหายล่ะ <laughs> มาสิคนเด้อ
ว่าไปแซ่บ
เฮ้ยแล้วบ่แม่นแซ่บบ่
แซ่บที่น่าเลย
หายอ่ะ
ทำเสียมหายโดด
แซ่บบ่กินข้าวอยู่ไห้แซ่บได้
มาแม่นแซ่บบ่แม่น
แซ่บ
แจ่ซีพุทธนี่สีมือจะพอดมานี่
อืมลงมา
ชิมก่อน
เจ้าหวานเลยในคนในเมืองแก้วเมืองเลย
จะหวาน
เจ้าคนในเมืองนะ
เทียบเลยนะ
แซ่บบ่
แก้วอยู่เมืองครับ
มาทุกคนกินข้าวเดียวเด้อ
สีมือเหรอ
เป็นจะพัก
มีแจ่กบ นะหลามปลาเย็นเขากะมีเห็นปลาเย็นเลย พักแต่บะบี้เต็มเลย
เป็นแต่พัก
สามเธอ เอา หลานไปเย็นระวังหนึ่งคือไปเห็ด
อ่ะ
คือมึง
มือเลยนะ
ตานุ่มนั่นเขาโคเบียต้องโฮมันบ้านจ้างนุ่มมันนั่นต้องเธอนั่น
แต่นุ่มมีเกี้ยวเนาะเพื่อโทษนุ่มไม่ทางไม่แนว
เนี่ย
หมดบ้านพุ่นผลิตจ้าง
ง่าย
ห้างมันบ้านตกแต่คุ้มบอม แมงเขามันชื่อนี่ผู้หญิงสมมติได้นะว่ามันชื่อนี่บอก
เกี่ยวกับสงเธอนั่น สาวนุ่ม
เกี่ยวเพิ่นนั่นถุงขนมไม่มีเพิ่นนุ่ม
งานนั่นคือเดียวนะน้ำตางานมันบ้าน
เดี๋ยวบ้านนั่นแหละเกี่ยวเพิ่นขนม
แต่ละคุ้มแล้วเนาะเขาปั่นเยอะแล้วปั่นเยอะแต่ละคุ้มนั่น
ไปเพิ่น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  เพิ่นเพิ่นเพิ่นคนคนไปเพิ่น
แล้วฉันจำบ้านเสียว เด็ดมันผลแล้ว
พร้อมเลยไปทางเรา
มันผลแล้ว
เอาไม่ไป
ตามมาโทนี่นะเนาะ แซ่บไปก่อนหม้อ
พระเจ้าเลยแต่จิตจำบายนะ
มากกิน
อยู่ให้พี่ เขาเมื่อเที่ยวอย่างเดียวเจ้าทางสบายเฮาบ้าน
เนาะงอดใจเช้านี่นุ่งเชิญไปยามเวทอยู่ป้าป้าว่าแจนคือท่านมันจะเล่ามันมีเห็นจะไปเจองออยู่เจอหันว่า
นี่อยู่ยืนนะ
เจ็บอยู่เดี๋ยวนี้ก็มันยังงออยู่
แน่มันยิงกันเปล่าเฮ้ย
ทายาอันนั้น ทายาหมูอี
เฝ้าแล้วหึงล่ะ
มันจะเปล่าได้ป่ะ
จะหมูเอามือป้าก็ไป
บอกเป็นไปร้องขี้หมูอยู่
มาอยู่
ทาไม่ทาก็ดีโดดเนาะ
ไม่ใช่เออหน้าไม่ทานเลย
นู่นเด้
กินยาแก้ปวดก็ได้
มันโน่
มันยังจัดเจ็บนะมันยังจัดเจ็บแน่อยู่แต่ก่อนนั้น งาน
คุยก่อนทุกคนคุยแจ้สิพุทก่อน
ทุกคนอยู่ ไปไม่ได้ใช่ไหม อย่างนี้นะ
ไม่เยอะขี้หมูอยู่
นี่
เป้าแล้วเป็นไป
เป็นอะไรมัน โม่ละ
แซ่บ
แน่นอน
แม่แม่ก็คุยอ่ะ
ได้เลย เอ้า
เข้าพลาม นั่นนั่นแล้วนั่นเขาท่านั่นน่ากินยาละ นี่เขาเป้ก็เอาเป้ก็นี่เป้ายังได้อยู่เนาะ
โอ้หางเนาะบอกโอ้หางเลยล่ะ โอ้ไม่ล่ะ
จะตา
น้อง นักเป้าว่า
ยังไม่ได้ก็ยังเป้า
โอ้หางเนาะ
ยังนุ่งเยอะล้างได้อยู่เนาะยังไม่ได้ก็ยังเป้าเนาะ
นักเป้า เป้าเด้เป้ากันแน่เป้าโผกันแน่สิ
บ้านเพิ่งมันนั่งเอาไม่ทันเป็นนักยังเป้าเลย
ว้าดิมเด้อ
นักเป้าวะ
มันไปเดี๋ยวนี้เป้ากันแน่สิ นักมันเป้าของเรา
มันเป็นหาเป้ามึงหาช่วงน้ำเป้าควายก็เป้าคนเป้าควายมาตามทางควายมันกินหญ้าเป้า
เป้า เป้าแล้วก็
เออ
มูเช้าไปนะนุ่งยักษ์ไปละ
เน่ เป้าควายพลามกูจะนึงมา
บ้าแต่ว่าเป้า ให้เป้าไปฆ่ามันละแต่ว่าบ้าเลยมั้ง นะตีเป้าตีเป้ามันนะ เป่าคาละโอ๊ยยังเป่าดิ เขาปั้นเบาๆไปโทรดิ แล้วเป่าแล้วก็ แล้วน่ะมอย
นั่งครับ
นาไปละ
บ่เอาละเช้านี้มีไหม
เบาเบาเบานี่ฟัดทางนึง
มีแม่